สวัสดีครับ วันนี้อยากรีวิว กะเพราไข่ดาว กะเพราไข่ดาวยักษ์
นี่ครับนี่ครับนายอาชีมากินผัดกะเพราไข่ดาวยักษ์ครับ นี่โอ้มีโค้กด้วย นี่ อ่ะกินเลยคิดกินดิ นี่เขาอยากเลยอยากกินนะเดี๋ยวจากในยูทูบมานะพวกพี่อีแรกครับ
ตอนนี้อาชีพที่แรก
นี่น้องชีกิน นี่ กะเพราน่าจะเผ็ดแล้วดูเลยนะเผ็ดปะน่าจะเผ็ดนะ เผ็ดไหม <laughs> เผ็ดอ่ะ <laughs>
1 2 3
นี่บอกไข่ดาวกรอบๆไข่ดาวกรอบๆนี่กินไข่ดาวกรอบๆ ชิ้นได้กินหมดไหม กินหมดไหมครับวันนี้ ไม่หมดหรอก <laughs>
ถ้ากินคนเดียวหมดท้องเป็นไง
โหกินหมดนี่สุดยอดเลยนะถือว่าเก่งอะ
ใช่ ของกูเยอะๆนี่แล้ว
<laughs> ท้องใหญ่ปะกินหมดท้องใหญ่นะ ใช้ช้อนนี่ลูก นั่นแหละตักกินเลย แซ่บหลายแซ่บหลายเด้อพี่น้องใช่ไหมแซ่บหลายวะหลายวะแซ่บปะ แซ่บ นี่แม่ฟ้าทำให้กิน น้องอยากกิน กะเพราเผ็ดๆ นี่คนตากล้องก็กินน้ำลายอึบๆแล้วครับนี่ ใช้ช้อนเลย ดูกินเนี่ยน่าจะอร่อย กะเพราจานยักษ์ พริกประมาณ20 เม็ดได้พริกป่นกับพริกพริกแห้งกับพริกสด พริกขี้หนู ปนกัน ไข่ดาวกี่ใบอะ4 ใบเหรอ โอ้โหแน่นอน กินให้สะใจไว้นะหรือเปล่า <laughs>
ป๊าป๊าตอนนู้น เนื้อออกเยอะเลยที่ไม่ได้
อืมใช่ ใช้ช้อนนี่ใช้ส้อมกินไม่ได้หรอก บอกเอาจานนี้ใหญ่นะจานยักษ์เลยบอกให้แม่ทำให้ อร่อยไหมครับอร่อยปะอร่อยปะนี่กินใบกะเพราด้วยอ่ะกินใบเพราะ เพรากรอบไหมใบกะเพรากรอบปะ กรอบแม่ฟ้าทอดมา นี่มีโค้กด้วย โอ้โหเป็นไง สดสดเลยคนนี้ ไม่เผ็ดเลยเนาะเผ็ดอะเผ็ดไหมยังไม่ค่อยเผ็ดเท่าไหร่เนาะ ใช่ปะ นี่กินนี่กินนี่กินเลย ผัดกะเพรากับส้มตำนี่ส้มตำต้องปูปลาร้าเผ็ดๆนะเขาชอบมาก ใช่ป่ะ <laughs> หน้าเริ่มแดงครับ หน้าเริ่มแดงครับ บักชีหน้าเริ่มแดงแล้ว นี่หน้าเริ่มแดงแล้วหน้าเริ่มแดงแล้ว เผ็ดก็พอนะหรือเปล่าเผ็ดก็พอเลิกรู้ป่ะ กินต่อป่ะกินไหวป่ะ กินไหวอยู่เปล่า กินไข่กินไข่ ไข่กรอบๆไข่กรอบๆ นี่ดูการกินน้องชียาวๆไปเลยครับกินยาวๆไปเลย กินว่าจนเนื้ออิ่มอ่ะ โหกินหมดเยอะเหมือนกันนะ นี่หมดไปแล้วหน่อยหนึ่งนะทางนั้นนะครับหมดไปแล้วหน่อยหนึ่ง อิ่มไหมล่ะ อิ่มยัง ยิ่งเผ็ดยิ่งกินนะผักชียิ่งกินยิ่งเผ็ดนะใช่ป่ะ ยิ่งเผ็ดยิ่งกินครับน้องชีครับ
ส้มตำเผ็ดกว่า
ใช่ส้มตำเผ็ดกว่า ให้แม่ฟ้าทำส้มตำไม่กินหรอปะเอาไหมทำปะ
อิ่มแล้ว
อิ่มแล้ว นี่น้องชีก็กินผัดกะเพราจานยักษ์ครับผม นี่ไข่ดาวกินไปครึ่งฟองอิ่มแล้วเหรอ อิ่มแล้วครับนี่ก็ฝากกดติดตามน้องชีด้วยครับเพื่อมีกำลังใจในการทำคลิปต่อไปนะ สวัสดีครับเร็วสวัสดีครับนี่น้องชีทำอะไรนะคอมเมนต์มานะครับน้องชีน้องกิ๊กทำอะไรกิน นี่ขอตัวลาไปก่อนครับผม สวัสดีครับ